วิถีนักกินของอร่อยมา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pupe kessarin channel วันนี้นะคะทุกคนปูเป้อยู่นี่ค่ะ ถนน สิบสาม ห้างค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะปูเป้จะพาทุกคนมากินปาท่องโก๋ค่ะ ปาท่องโก๋เนี่ยกินกับนมข้นหวาน สังขยาชานมกาแฟเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ร้านนี้นะคะเขาเอาปาท่องโก๋มาทำเป็นของคาวอ่ะทุกคน อร่อยหรือเปล่าไม่รู้เข้ากันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเขาได้มิชลินสองปีซ้อนจากประเทศจีนนะทุกคนซึ่งได้ยากมากๆ และสำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่กลัวอ้วนหายห่วงค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าปาท่องโก๋ของเขานะคะเขาเอาไปทอดแล้วเขาก็มาย่างต่อ ซึ่งรีดน้ำมันแล้วก็กรอบแล้วก็แป้งบางนะคะทุกคนเจ้าของร้านเขาบอกว่าละลายในปากได้เลยปูเป้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าละลายในปากหรือเปล่า แล้วเขาไปทำเป็นของคาวได้เข้ากันหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชิมที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะไปแล้วอยากกินแล้ว นี่ทุกคนถึงร้านแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งเมนูกันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสั่งเมนูข้างหน้าก่อนนะคะ
อะไรกันดีคะ
สวัสดีค่ะเฮีย มีหนูอยากได้แบบเมนู recommend เป็นอาหารคาวแล้วก็หวานคาวสักสี่เมนูก็ได้ค่ะแล้วก็หวานสักประมาณสามเมนู
ค่ะ ค่ะ สักสี่เมนู หวานสักสามเมนู เอา ข้าว ก็เป็นของว่างอย่างหนึ่งก็คือปาท่องโก๋ยำดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ปาท่องโก๋ยำหนึ่งปาท่องโก๋สังขยาหนึ่งปาท่องโก๋ไอศกรีม
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้ของมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะปูเป้สั่งมาหมดสี่น้ำคือน้ำที่เฮียแนะนำเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นนมช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เป็นโอชมพู แล้วก็เป็นชานมเย็นแล้วก็เป็นชาหยานะคะ ร้านเขานะคะทุกคนผสมชาเองทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองที่อยากชิมเลยนะปูเป้อยากลองชิมชาหยานะว่าจะเป็นยังไงอุ้ยแต่หอมมากเนี่ยยกขึ้นมาแบบได้กลิ่นชาเลย อุ้ยอร่อยทุกคน แล้วอีกอันหนึ่ง อยากลองอุ้ยอยากลองโอชมพู โอชมพูชื่อแปลกๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผสมกาแฟไปด้วย โอ้อันนี้อร่อย อืมชานมเย็นนะคะ ชาเนี่ยหอมชามาก แต่อันเนี้ยถ้าเทียบสองอันเนี้ย อันเนี้ยจะออกหวานกว่า เพราะว่าใส่สังขยาลงไปนะ อันเนี้ยจะกลมกล่อมพอดีเลย ใครที่ไม่ชอบหวานมาก อันนี้อร่อย อันนี้เป็นนมสดช็อกโกแลตนะคะ นี่ น่ากินมาก อืม อร่อยนะทุกคน คือกินอ่ะ เขาจะไม่ค่อยให้หวานมากอ่ะ รสชาติแบบโอเคเลย คือกินได้เยอะเลยอ่ะ ไม่เลี่ยน เดี๋ยวลองมาชิมเมนูของหวานดีกว่าค่ะ ค่ะเธอบอกก่อน นี่ ของหวานของเขานะ เริ่มต้นที่อันนี้เลยนะ แบบอยากกินมาก อันนี้เป็นปาท่องโก๋สังขยานะคะ แล้วเขาก็จะมีมะพร้าวขูดมาให้ด้วย ขอชิมแบบสดๆก่อน นี่ทุกคน อืม กรอบมาก สังขยาก็อร่อยนะ แล้วว่า แต่ว่าที่แบบเด็ดเลยอะ คือปาท่องโก๋กรอบ เดี๋ยวต้องจุ่มเป็นเนื้อจุ่มเลยทุกคน นี่ โห น่ากินมาก น่ากินนะ กินแล้วนะคะทุกคน หืม บอกเลย ขนาดจุ่มลงไปในนี้ แล้วเอามาเคี้ยวอะ ยังกรอบอยู่เลยอะ โห อร่อยจริง เดี๋ยว ไปที่เมนูต่อไปนะคะ อันนี้เขามีฝอยทองด้วย เห็นไหม นี่ ฝอยทองเน้นๆ ฝอยทอง แล้วก็มีมะพร้าวขูด สังขยา ราดช็อกโกแลตด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ชิมสดๆเลย อืม อันนี้ก็โอเคนะ แต่สำหรับปูเป้ ปูเป้หวานไปหน่อย เพราะว่าฝอยทองเขาหวานนะ โดยปกติฝอยทองก็หวานอยู่แล้ว แต่เราก็จะเอามาจุ่มน้ำชายาอีก อืม อืม มาที่อีกเมนูหนึ่งเลยนะคะทุกคน นี่ ปาท่องโก๋ไอศกรีมนะคะ เราจะฉีกออกงี้เลย ว้าว น่ากินมาก แล้วก็จุ่มไอศกรีมเลยนะ อ่า นี่นะคะ วิถีนักกินของอร่อย มา หืม จุ่มไอติมกะทินะคะ อืม ทุกคน ขนาดปาท่องโก๋เนี่ยอยู่กับไอติมเนี่ยตั้งนานแล้วนะ ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ บอกเลยแล้วก็ที่สำคัญอ่ะ ปาท่องโก๋เขาอ่ะ มันไม่อมน้ำมันเลยอ่ะ คือกินกัดไปแล้วก็แบบไม่เจอน้ำมันแบบชุ่มๆแฉะๆอ่ะ ไม่เจอเลย คือกรอบมาก เขารีดน้ำมันออกแบบดีมาก อันนี้ก็อร่อย เนี่ยไอ้คำ อืม ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ใครที่ดูปูเป้กินอยู่ตอนนี้นะ โอ้ย เสาของหวานนะทุกคน อร่อย อร่อยจริง แล้วปาท่องโก๋นะแบบเด็ดจริงทุกคน ใครที่อยากมานะ ตามมาได้นะ ร้านปาท่องโก๋คาเฟ่นะคะ แต่ว่า ตอนนี้นะทุกคน ถึงเมนู recommend แล้ว ปาท่องโก๋นะของคาวนะคะ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่ามา มาแล้วเมนูของคาวของเรานะคะ ทุกคนบอกก่อนว่า เมนูของหวานอะปาท่องโก๋ของหวานอะอันนั้นอะไม่ติดเลยอร่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ที่อยากรู้เลยก็คือเขามาทำเป็นของคาวแล้วมันจะเข้าไหม แล้ววันนี้นะคะปูเป้ก็สั่งมาสี่เมนูนะคะ ก็คือเมนู recommend ของเขาเลย ก็จะมีอันนี้ปาท่องโก๋หมูเส้นทรงเครื่องนะคะ อันนี้ปาท่องโก๋หมูแดง <clears throat> หน้าหมูแดง ปาท่องโก๋หน้าไก่อบนะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋ยำรวมมิตรทะเล อันนี้เรามาเริ่มชิมกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเขาก็จะให้กุ้งกับปลาหมึกมานะ นี่แล้วก็มีหมูสับ เดี๋ยวเราชิม น้ำยำของเขาก่อน จริงๆอ่ะ จริงๆเหมือนยำเลยนะทุกคน แต่ว่า ไม่น่าเชื่อ ว่าปาท่องโก๋มันจะเข้ากับน้ำเปรี้ยวๆได้อะ แต่รสชาติของเขาอะไม่เผ็ดแบบไม่ได้จี๊ดจ๊าดแบบ ซูซ่าเหมือนแบบยำแบบแซ่บๆเลยนะ แต่คือแบบรสชาติกลางๆ เด็กกินได้ ทุกคนกินได้ ทุกวัยกินได้อะไรเงี้ย ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าโอเคอะ ทานง่ายเหมือนกัน แล้วก็ให้กุ้งมา ตัวก็ไม่ได้เล็กนะทุกคน โอเค อืม ปาท่องโก๋หน้าไก่อบ เนี่ย หน้าไก่มาเยอะนะทุกคนเนี่ย อืม เหมือนเรากินแบบ ซาลาเปาหน้าหมูแดงอะไรเงี้ย แต่เป็นไก่อ่ะ อืม ฟีลประมาณนั้นเลยนะ ไม่ติดนะ มันอยู่ในนี้ก็ไม่ติด โอเคอยู่นะทุกคน แต่แล้วแต่คนชอบไงว่าแบบจะเอาปาท่องโก๋มากินกับอะไรอะไรเงี้ย แต่ปูเป้ว่ามันไม่ติดเลย โอเค หมูแดงค่ะ อันนี้หน้าหมูแดง เขาก็จะให้หมูแดงซอยกับกุนเชียงมานะคะ อันนี้ คือจานหนึ่งอ่ะ มันตกปาท่องโก๋ประมาณ น่าจะประมาณสองตัวนะทุกคน สองตัวก็คือแบบสี่ชิ้นอะที่เป็นคู่ นี่ แล้วก็กินแบบหมูแดง เฮ้ยนึกถึงข้าวหมูแดงเลย นี่ อืม มันก็ใช้ได้นะ แต่บุฟเป้คิดว่า มันขาด feel ไปนิดนึงอ่ะ หรือว่าเราเป็นแบบ คือว่าเราชอบกินเป็นของหวานหรือเปล่าไม่รู้อะ แต่ว่า คือ คือมันไม่ได้ไม่อร่อยนะ แต่รส รสชาติไม่ติดเลย แต่มัน ถ้าไปกินเป็นข้าวหมูแดงน่าจะแบบ อร่อยกว่า ได้ ได้ feel มากกว่า มาที่เมนูสุดท้ายนะคะทุกคน หน้าหมูฝอยนะคะ นี่ นี่นะคะ อืม เขาใส่พริกเผามาให้ด้วยนะ ถ้าให้เลือกสี่อย่างเนี้ย ปูเป้ชอบอันเนี้ยมากที่สุด หมายถึงแบบปาท่องโก๋จะเข้ากับอะไรมากที่สุดในสี่อย่างนี้นะ ปาท่องโก๋เข้ากับยำมากที่สุด มันแบบเปรี้ยวแต่แบบ อร่อย เออ มันมีรสชาติอ่ะ มัน มัน เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งแบบน้ำยำแบบปาท่องโก๋อมน้ำยำอยู่อ่ะ อันเนี้ยโอเคเลย แซ่บ อันเนี้ยใช้ได้ ในสี่อย่างนี้ปูเป้เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็เมนูต่างๆนะทุกคน ถ้าเมนูของคาวเนี่ย ปาท่องโก๋คาวอ่ะ จะตกอยู่ที่ประมาณจานละหกสิบบาทเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารของหวาน ก็จะตกอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาทนะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่ไซส์นะคะ แล้วก็เรื่องน้ำก็อยู่ประมาณที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ ประมาณนี้ ใครที่สนใจหรือว่าอยากกินเหมือนปูเป้นะคะ ทุกคนก็ตามมากินได้ที่ร้านปาท่องโก๋คาเฟ่นะคะ ร้านเขาว่าไม่ได้มีแค่ปาท่องโก๋แบบนี้นะคะ ยังมีอาหารคาวด้วย ยังมีข้าวหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะคะ ก็สามารถมากินได้ แล้วก็ ตามมาได้นะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้ผลสรุปแล้ว คือสำหรับปูเป้โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าให้เลือกกินว่าจะกินปาท่องโก๋แบบไหน เราเลือกกินกับของหวานมากกว่า มากกว่าที่จะมากินกับของคาวนะคะ แต่ถ้าให้เลือกสี่อย่างนี้ปูเป้ก็จะกินแบบยำก็จะอร่อยกว่า โอเคนะ ของปูเป้ชอบแบบนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จบลงเท่านี้นะคะ ก็คืออร่อยท้องและอิ่มท้องแล้ว ใครที่อยากมาเหมือนปูเป้นะคะ อยากมากินร้านนี้นะคะ ปาท่องโก๋คาเฟ่ ก็มาได้ที่ถนน สิบสาม ห้างนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกสิกรนะคะ ก็สามารถตามมาได้นะคะ หรือว่าหาง่ายๆเลยทุกคน search Google Map ร้านปาท่องโก๋คาเฟ่นะคะ ก็ตามมาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ pupe kessarin channel ขอลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ปูเป้ด้วยนะคะ หรือว่าใครนะคะ อยากเห็นปูเป้ไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าคลิปหน้า pupe kessarin channel จะพาไปที่ไหน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ